หากจะพูดถึงเรื่องราวของ ยู เอฟ โอ ก็มีหลักฐานการพบเจออยู่มากมายเลยครับท่านผู้ชม ที่เคยปรากฏอยู่ตามหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ซากของวัตถุปริศนา ที่ตกลงในเมืองลอสเวลล์ของสหรัฐอเมริกา หรือจะเป็นลำแสงลึกลับจำนวน เจ็ด ดวง ที่ปรากฏเหนือท้องฟ้าของวอชิงตันดีซี ซึ่งรวมไปถึงการที่มนุษย์ถูกวัตถุบินได้ลึกลับ ปล่อยลำแสงทำร้ายร่างกายหลายเหตุการณ์ แต่ทว่าในปัจจุบันมีชาวโลกที่ไม่เชื่อในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวมากมาย ที่พวกเขาพยายามตั้งข้อสงสัยว่า เพราะเหตุใด ทั้งๆที่โลกของเรามีวิวัฒนาการมากมาย จนมนุษย์เกือบจะทุกคนบนโลก ต่างก็มีกล้องถ่ายรูปคุณภาพดีติดตัวกันอยู่ตลอดเวลา แต่ทำไมการบันทึกภาพของ ยู เอฟ โอ ได้ถึงลดลง หรือถ้ามีใครสามารถบันทึกภาพไว้ได้ ทำไมภาพนั้นถึงเป็นภาพที่สั่นคลอน และไม่เคยชัดเจนเลยแม้แต่ครั้งเดียว รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน มาร่วมกันวิเคราะห์ว่าเพราะเหตุใด ทั้งที่โลกมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยกว่าในอดีตมากมาย แต่ทำไมการพบเจอและการบันทึกภาพ ยู เอฟ โอ จึงลดน้อยลง และภาพเหล่านั้นก็ไม่เคยชัดเจนเลยสักครั้ง ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ในอดีตโลกของเรายังมีวิวัฒนาการและเทคโนโลยีไม่ได้ไกลขนาดนี้ การส่งดาวเทียมขึ้นไปบนอวกาศจึงยังไม่เกิดขึ้น ทำให้ยานพาหนะของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก สามารถบินเข้ามายังโลกได้อย่างไม่มีอุปสรรค แต่ทว่าในปัจจุบันโลกของเรามีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดอย่างมาก ทำให้มีดาวเทียมมากมายถูกส่งขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ ซึ่งดาวเทียมส่วนใหญ่จะมีอายุการใช้งานได้ไม่เกิน สิบห้า ปี และเมื่อดาวเทียมหรือยานอวกาศเหล่านั้นหมดอายุ พวกมันจะกลายเป็นซากขยะอวกาศ เป็นเหตุให้ ยู เอฟ โอ เหล่านั้นที่เคยบินเข้าโลกได้อย่างไม่ยาก พวกเขาจะต้องเจออุปสรรคอย่างขยะอวกาศที่ลอยเคว้งคว้างเกลื่อนกลาดอยู่รอบโลก จึงอาจจะเกิดความเสี่ยงมากเกินไปที่จะบินเข้ามา และพวกเขาอาจจะเปลี่ยนใจไปสำรวจดาวดวงอื่นแทนแล้วก็เป็นได้ เหตุผลต่อไปที่ในปัจจุบันเราไม่มีการพบเจอ ยู เอฟ โอ หรือสามารถบันทึกภาพ ยู เอฟ โอ ได้บ่อยครั้งเหมือนในอดีต ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ยู เอฟ โอ ที่เคยถูกบันทึกภาพได้เหล่านั้น อาจจะเกิดการขัดข้องของเครื่องยนต์ เนื่องจากเกิดความเสียหายจากการปะทะกับชั้นบรรยากาศโลก จึงทำให้ต้องบินลงมาต่ำกว่าปกติ และต้องลงจอดกับพื้นดินเพื่อซ่อมแซมความเสียหาย เป็นเหตุให้หลายต่อหลายครั้ง มักจะมีภาพของ ยู เอฟ โอ ในขณะบินบนความสูงที่ต่ำ และการพบเจอ ยู เอฟ โอ ในขณะลงจอดที่พื้นดิน ตามที่ปรากฏอยู่ในภาพถ่ายในอดีต หรือจากการให้ปากคำจากผู้ที่พบเจอในอดีตนั่นเอง การพบเจอ ยู เอฟ โอ มากมายในอดีต อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก พยายามที่จะเข้ามาตั้งถิ่นฐานในโลกของเรา เพื่อศึกษาวิถีชีวิต และค้นหาทรัพยากรที่พวกเขาต้องการ ซึ่งในปัจจุบัน พวกเขาอาจจะสามารถตั้งฐานปฏิบัติการได้สำเร็จ และมันอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลก อย่างเช่นสถานที่เหล่านี้ที่มีการพบเห็นวัตถุบินได้ลึกลับทำการบินผ่านไปผ่านมาในปัจจุบันอยู่บ่อยครั้ง จนกลุ่มนักล่ามนุษย์ต่างดาวต่างเชื่อว่า สถานที่เหล่านี้อาจจะเป็นฐานทัพของมนุษย์ต่างดาว หรือไม่ พวกเขาก็อาจจะสามารถเลียนแบบลักษณะท่าทางของมนุษย์ และเข้ามาแฝงตัวใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเราได้อย่างแนบเนียน อย่างที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง เอ็ม ไอ บี ก็เป็นได้ จากหลักฐานมากมายที่ถูกค้นพบในอดีต ก็ล้วนแต่บ่งชี้ว่า หากสิ่งของเหล่านั้นเป็นของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกจริง พวกเขาเหล่านั้นน่าจะมีวิวัฒนาการ และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าโลกของเราอย่างมาก จนถึงขนาดที่นักล่า ยู เอฟ โอ และนักวิทยาศาสตร์หลายคนตั้งชื่อพวกเขาเหล่านั้นว่า ผู้ที่ทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก จึงทำให้ ยู เอฟ โอ ที่เราเคยบันทึกภาพได้อย่างมากมายในอดีต ก็อาจจะถูกพัฒนาให้มีระบบเงาสะท้อน หรือว่าโหมดการพรางตัว อย่างเช่นการพรางตัวที่ปรากฏขึ้นในหนังเรื่อง The Avenger ที่ช่วยป้องกันไม่ให้ใครสามารถพบเห็นและถ่ายรูปยานพาหนะของพวกเขาได้นั่นเอง เนื่องจากในอดีตมนุษย์ส่วนใหญ่ยังไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์และวิธีการตัดต่อภาพและวิดีโอก็ยังคงเป็นเรื่องที่ใหม่ในยุคสมัยนั้นจึงทำให้รูปถ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ยู เอฟ โอ ไม่มีการพิสูจน์และตรวจสอบอย่างชัดเจนว่ารูปภาพเหล่านั้นเป็นรูปหลอกลวงหรือว่าเป็นรูปถ่ายที่เกิดขึ้นจริงอีกทั้งในต่างประเทศได้มีการเปรียบเทียบรูปถ่ายของ ยู เอฟ โอ ในอดีตกับการโยนฝาถังขยะหรือฝาครอบล้อรถยนต์ว่ามีลักษณะที่เหมือนกับ ยู เอฟ โอ กำลังบินผ่านจึงมีความเป็นไปได้อย่างมากครับที่พวกเขาเหล่านั้นอาจจะถูกหลอกให้เชื่อและกลายเป็นเรื่องที่ยังคงถกเถียงกันมาจนถึงปัจจุบัน และนี่ก็คือการวิเคราะห์ว่าทำไมเราจึงพบเจอและสามารถบันทึกภาพ ยู เอฟ โอ ได้น้อยลงทั้งๆที่มีกล้องถ่ายรูปอยู่มากมายซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นที่ต่างออกไปหรือว่ามีเหตุผลเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยและบอกกับเราในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะรายการของเราเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อและการสัมผัสด้วยตัวเองและเหมือนเดิมครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเราก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ